คำถามพร้อมธงคำตอบวิชากฎหมายแพ่งและพาณิชย์ กฎหมายการค้าระหว่างประเทศ และกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญา การสอบความรู้ชั้นเนติบัณฑิตสมัยที่ ห้าสิบแปด ปีการศึกษา สองห้าสี่แปด ข้อ หนึ่ง คำถาม นายวันกับนายเดือนเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์รวมในที่ดินมีโฉนดแปลงหนึ่ง ตามโฉนดที่ดินมิได้ระบุว่าเจ้าของรวมคนใดเป็นเจ้าของส่วนไหน และมิได้บรรยายส่วนว่าเจ้าของรวมคนใดมีส่วนเท่าใด นายวันทำสัญญาจะขายที่ดินทั้งแปลงให้แก่นายปี ส่วนนายเดือนก็ทำสัญญาจะขายที่ดินเฉพาะส่วนของตนให้แก่นายอาทิตย์ โดยระบุในสัญญาระหว่างนายเดือนกับนายอาทิตย์ว่าส่วนของนายเดือนอยู่ทางด้านทิศใต้ของที่ดิน ทั้งนายวันและนายเดือนต่างไม่ทราบเรื่องการทำสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินของอีกคนหนึ่ง ต่อมาเมื่อถึงกำหนดโอนที่ดินตามสัญญา นายวันและนายเดือนต่างบิดพลิ้วไม่ยอมโอนขายที่ดินให้แก่นายปีและนายอาทิตย์ ให้วินิจฉัยว่า กอไก่ นายปีจะฟ้องนายวันและนายเดือนให้โอนขายที่ดินได้หรือไม่ ขอไข่ นายอาทิตย์จะฟ้องนายเดือนให้โอนขายที่ดินได้หรือไม่ ธงคำตอบ กอไก่ โฉนดที่ดินมิได้ระบุว่าเจ้าของรวมคนใดเป็นเจ้าของที่ดินส่วนไหน และมิได้บรรยายส่วนว่าเจ้าของรวมคนใดมีส่วนเท่าใด นายวันและนายเดือนเจ้าของรวมแต่ละคนย่อมมีส่วนเท่ากันคนละครึ่งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งสามห้าเจ็ด การที่นายวันทำสัญญาจะขายที่ดินทั้งแปลงแก่นายปี โดยนายเดือนมิได้รู้เห็นยินยอม ด้วยสัญญาดังกล่าวจึงไม่ผูกพัน นายเดือน คงมีผลผูกพันเฉพาะส่วนของนายวันครึ่งหนึ่ง ตามมาตรา หนึ่งสามหกหนึ่ง วรรคหนึ่ง แม้นายปีจะฟ้องบังคับให้นายวันและนายเดือนโอนขายที่ดินทั้งแปลงไม่ได้ แต่นายปีก็มีสิทธิฟ้องเรียกให้นายวันโอนขายที่ดินครึ่งหนึ่งเฉพาะส่วนของนายวันได้ เทียบเคียงคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามสี่แปดศูนย์ทับสองห้าสามแปด ขอไข่ การเป็นเจ้าของรวมในที่ดินที่ไม่ได้ระบุว่าเจ้าของรวมคนใดเป็นเจ้าของที่ดินส่วนไหน กรรมสิทธิ์รวมของเจ้าของรวมแต่ละคนย่อมครอบไปเหนือที่ดินทั้งแปลง การที่นายเดือนทำสัญญาจะขายที่ดินแก่นายอาทิตย์โดยระบุเจาะจงส่วนทิศใต้ของที่ดินนั้น เป็นการขายตัวทรัพย์ ซึ่งรวมถึงส่วนที่เป็นกรรมสิทธิ์ของนายวันด้วย มิใช่เป็นการขายเฉพาะส่วนของนายเดือน จึงต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของรวมทุกคนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งสามหกหนึ่ง วรรคสอง เมื่อไม่ได้รับความยินยอมจากนายวันจึงไม่มีผลผูกพันกับนายวัน นายอาทิตย์จะฟ้องบังคับคดีให้นายเดือนโอนขายที่ดินตามสัญญาไม่ได้ เทียบเคียงคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองแปดเจ็ดห้าทับสองห้าสองแปด และ สี่หนึ่งสามสี่ทับสองห้าสองเก้า